เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องเล่าหลอนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตำนานที่ถูกลืมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องผีไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสียงจากอดีตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเล่าเรื่องผีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนิทานสยองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องลึกลับเครื่องหมายสี่เหลี่ยม The Forgotten Tale เครื่องหมายสี่เหลี่ยมผีไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องจริงหลอนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสียงกระซิบในความมืดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเล่าผีตอนกลางคืนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องเล่าก่อนนอน ตำนานที่ถูกลืม เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ใหญ่ริมทาง กลิ่นชื้นของดินหลังฝนตกยังอบอวลอยู่ในอากาศ ละอองหมอกลอยต่ำจนแทบจะสัมผัสปลายผมของเธอ มินเดินช้าๆบนถนนลูกรังที่ไร้แสงไฟ รองเท้าของเธอเปียกชื้นจากน้ำขังในหลุมเล็กๆ ทุกก้าวที่เหยียบลงไปมีเสียงแฉะเบาๆตามมา ข้างทางมีบ้านไม้เก่าหลังหนึ่ง สีของผนังลอกออกจนเห็นเนื้อไม้ซีดขาว หน้าต่างเปิดแง้มไว้เหมือนมีใครเคยยืนมองออกมา มินหยุดยืน หัวใจเต้นแรงโดยไม่รู้สาเหตุ ลมเย็นพัดสวนมาจากในบ้าน กลิ่นควันไม้และกลิ่นเก่าของผ้าม่านโชยออกมา เธอรู้สึกเหมือนมีสายตาจ้องมองจากในเงามืด นิ้วมือสั่นเมื่อเธอยกโทรศัพท์ขึ้นเพื่อเปิดไฟฉาย แสงอ่อนๆส่องไปโดนประตูไม้ที่แง้มอยู่นิดเดียว บานพับส่งเสียงดังเอียดเมื่อเธอผลักเบาๆ ภายในเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง พื้นไม้ดังกรอบแกรบเมื่อเธอก้าวเข้าไป บนโต๊ะกลางห้องมีสมุดเก่าปกหนาเล่มหนึ่ง ฝุ่นจับหนาและมีรอยนิ้วมือใหม่ทับอยู่บนปก ชื่อบนหน้าปกเขียนด้วยลายมือซีดจาง ตำนานของผู้ถูกลืม มินเปิดหน้าแรก ตัวหนังสือเขียนด้วยหมึกดำและมีรอยเปื้อนน้ำตา บรรทัดแรกบอกเล่าเรื่องหญิงสาวที่หายตัวไปในคืนฝนตก เสียงบางอย่างดังขึ้นข้างหลัง เหมือนฝีเท้าที่ลากผ่านพื้นไม้ เธอหันกลับทันที แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ไฟฉายในมือกระพริบเบาเบาก่อนจะดับลง ความมืดกลืนกินทุกอย่างรอบตัว กลิ่นเน่าจางๆลอยมาจากด้านในของบ้าน มือเย็นเฉียบสัมผัสไหล่ของเธอจากด้านหลัง เสียงกระซิบแผ่วเบาเอ่ยข้างหู ในที่สุดเจ้าก็กลับมา ตำนานที่ถูกลืม ต่อ มินยืนนิ่ง ร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เสียงหัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในความเงียบ มือที่แตะไหล่เธอยังคงอยู่ เย็นเฉียบจนเหมือนน้ำแข็ง เธอหายใจติดขัด ลมหายใจกลายเป็นไอขาวในอากาศที่เย็นผิดปกติ แสงไฟจากหน้าต่างกระพริบวูบวาบราวกับมีเงาเคลื่อนไหว เธอกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ค่อยๆหันกลับไปช้าๆ เบื้องหลังเธอคือร่างของหญิงสาวในชุดขาวเก่าๆ ผมยาวยุ่งพันกันเหมือนถูกลมพัดซ้ำๆ ผิวซีดจนเกือบโปร่งแสง ริมฝีปากสีคล้ำแห้งแตก แววตาว่างเปล่าแต่เต็มไปด้วยความเศร้า มินถอยหลังทันที เท้าสะดุดกับขาโต๊ะ สมุดเก่าตกลงพื้น เสียงกระแทกดังสะท้อนในห้องไม้เงียบสงัด หญิงสาวคนนั้นขยับปาก เสียงแผ่วเบาเอื้อนออกมาเหมือนลมหายใจที่แห้งผาก เธอจำข้าไม่ได้หรือ มินส่ายหน้า เสียงไม่ออก คอแห้งผากราวกับกลืนฝุ่น หญิงในชุดขาวก้าวเข้ามาใกล้ กลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นสนิมเหล็กลอยตามมา เธอหยุดห่างออกไปเพียงครึ่งก้าว สายตาคู่นั้นจับจ้องอยู่ตรงใบหน้ามิน เหมือนค้นหาอะไรบางอย่างที่ขาดหายไป เธอสัญญาไว้ เสียงนั้นเบาจนแทบฟังไม่ชัด สัญญาว่าจะไม่ลืม ว่าจะกลับมา มินรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหนักขึ้น เธอพยายามพูด แต่เสียงกลับสั่นจนแทบฟังไม่ออก ฉันไม่รู้จักเธอ หญิงสาวเงียบไปชั่วครู่ แล้วค่อยๆเงยหน้าขึ้น แววตาเปลี่ยนจากเศร้าเป็นเย็นชา รอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าซีดเผือดนั้น ก็เหมือนทุกครั้ง ประตูบ้านปิดดัง ปัง มินสะดุ้งสุดตัว ลมเย็นพัดวนในห้องเหมือนมูนวลจากทุกทิศ ผ้าม่านขาดรุ่งริ่งโบกสะบัด ฝุ่นปลิวฟุ้งจนแทบมองไม่เห็น สมุดเก่าที่ตกอยู่เปิดออกเอง หน้ากระดาษขยับราวกับมีมือมองไม่เห็นกำลังพลิก ตัวหนังสือเริ่มปรากฏขึ้นทีละบรรทัด แต่คราวนี้มันไม่ได้เขียนด้วยหมึก มันเป็นรอยเลือดสดใหม่ มินถอยหนี แต่ขาของเธอสั่นจนแทบยืนไม่อยู่ เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว เสียงหลายเสียงซ้อนกัน ชายหญิงเด็กผู้เฒ่า ทุกเสียงพูดคำเดียวกันซ้ำๆ อย่าลืม อย่าลืม เธอปิดหูแน่น แต่เสียงนั้นดังทะลุเข้ามาในหัว ภาพในสมองเริ่มพร่ามัว เธอเห็นภาพตัวเองในวัยเด็กกำลังยืนอยู่หน้าบ้านหลังเดียวกันนี้ มีหญิงสาวในชุดขาวยืนอยู่ข้างหลัง กำลังยื่นมือมาให้เธอ เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปใช่ไหม เสียงเด็กหญิงคนนั้นพูดขึ้น และอีกเสียงหนึ่งตอบ ตลอดไป ภาพนั้นหายไปในพริบตา มินหอบหายใจแรง มือสั่นไม่หยุด เธอมองหญิงสาวตรงหน้าอีกครั้ง ดวงตาของหญิงคนนั้นเริ่มมีแสงจางๆส่องออกมา เหมือนเปลวเทียนในความมืด เจ้าจำได้แล้วใช่ไหม เสียงนั้นสั่นแต่เต็มไปด้วยความดีใจ เรารอเจ้ามานานมาก มินถอยหลังจนหลังชนผนัง หัวใจเต้นแรงจนปวดหน้าอก ฉันไม่ได้ลืม แต่ฉันไม่เข้าใจ หญิงสาวยิ้ม เจ้าเคยให้สัญญาไว้ก่อนจากกัน ในคืนที่ไฟไหม้หมู่บ้าน เจ้าหนีออกไปแต่ข้ายังอยู่ในนี้ มินเบิกตากว้าง ภาพไฟไหม้และเสียงร้องไห้ดังกลับมาในหัว เธอจำได้แล้ว บ้านหลังนี้ หญิงสาวคนนั้น เพื่อนในวัยเด็กของเธอ รัญญา รัญญาก้าวเข้ามาใกล้อีกครั้ง น้ำตาไหลลงข้างแก้มซีด แต่เมื่อหยดลงพื้นมันกลายเป็นรอยไม่สีดำ ข้าไม่โกรธที่เจ้าหนี ข้าโกรธที่เจ้าลืมข้า แสงจากไฟฉายในมือมินส่องวูบขึ้นอีกครั้ง แต่ตอนนี้ทุกอย่างรอบตัวเปลี่ยนไป บ้านไม้กลายเป็นซากไหม้เกรียม กลิ่นควันและกลิ่นศพไม่โชยแรงจนแทบหายใจไม่ออก พื้นไม้แตกเป็นรอยแยก มีเถ้าถ่านกระจายเต็มพื้น เสียงกรีดร้องของเด็กๆดังจากห้องข้างๆ เสียงฝีเท้าวิ่งหนีเสียงไม้ลั่นเสียงไฟลุกโชน มินยืนอยู่กลางภาพความทรงจำที่มีชีวิตอีกครั้ง เธอเห็นตัวเองในวัยเด็กกำลังวิ่งออกจากประตูบ้าน ทิ้งให้รัญญายืนอยู่ข้างใน เพื่อนของเธอยกมือโบกไล่ แต่เปลวไฟลุกโชนกลืนร่างนั้นทันที เสียงกรีดร้องสุดท้ายของรัญญายังดังอยู่ในหัวของเธอ มินทรุดตัวลงกับพื้น มือปิดหูร้องไห้ออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ ขอโทษ รัญญา ขอโทษ เสียงลมในบ้านเงียบลง เงาของรัญญาค่อยๆจางหาย เหลือเพียงกลิ่นไหม้อ่อนๆและสมุดเก่าที่ปิดลงเอง มินยื่นมือไปแตะสมุดเล่มนั้น ทันใดนั้นมีเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง เมื่อเจ้าจำได้แล้ว เจ้าจะต้องอยู่ต่อ พื้นไม้ใต้เท้าเริ่มสั่น รอยแยกขยายออก ไฟสีแดงลุกขึ้นมาจากช่องพื้น เธอพยายามลุกหนีแต่ขาไม่ขยับ แรงบางอย่างดึงข้อเท้าไว้แน่น เธอกรีดร้อง แต่เสียงนั้นกลับถูกกลืนเข้าไปในเปลวไฟ แสงสว่างวาบไปทั่วห้อง จากนั้นทุกอย่างก็กลับสู่ความเงียบ บ้านไม้กลับมาดูปกติอีกครั้ง ไม่มีไฟไม่มีเถ้าถ่าน เพียงแค่ความเงียบงัน บนพื้นตรงที่มินยืนอยู่ มีสมุดเล่มเก่าวางเปิดไว้ หน้ากระดาษที่เปิดนั้นมีลายมือใหม่ปรากฏขึ้น ผู้ที่ลืมได้กลับมาแล้ว ลมเย็นพัดผ่านอีกครั้ง ประตูเปิดออกเอง และเสียงหัวเราะเบาๆของหญิงสาวในชุดขาวดังขึ้นจากภายในบ้าน เสียงนั้นแผ่วเบา แต่ไม่เคยหายไปเลยจากค่ำคืนนั้น ตอนจบของตำนานที่ถูกลืม รุ่งเช้า หมอกบางๆคลุมไปทั่วหมู่บ้าน เสียงนกเริ่มขับขานรับแสงอ่อนจากดวงอาทิตย์ที่เพิ่มขึ้น บ้านไม้เก่าหลังนั้นยังคงตั้งอยู่ เงียบ นิ่ง เหมือนไม่เคยมีใครย่างกรายเข้าไป แต่หากเดินเข้าใกล้ จะเห็นสมุดเก่าปกหนาเล่มหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะกลางห้อง ฝุ่นถูกปัดออกจนสะอาดราวกับเพิ่งถูกเปิดเมื่อไม่นานนี้ บนหน้ากระดาษหน้าแรก มีข้อความใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน ความทรงจำจะคงอยู่ แม้เจ้าจะลืมข้าก็จะรอ ตัวอักษรนั้นเขียนด้วยหมึกสีซีด แต่ยังคงมีความอบอุ่นแฝงอยู่ในทุกเส้น เหมือนเสียงกระซิบสุดท้ายจากใครบางคน ผู้คนในหมู่บ้านเล่าขานกันว่า ตั้งแต่วันนั้นไม่มีใครเห็นหญิงสาวชื่อมินอีกเลย แต่ในคืนที่ฝนตก บางคนได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วเบามาจากบ้านหลังนั้น และบางครั้งเมื่อมองผ่านหน้าต่าง จะเห็นเงาสองเงายืนเคียงกัน หญิงสาวในชุดขาว และอีกคนที่ยิ้มทั้งน้ำตา ทุกคนต่างพากันเรียกบ้านนั้นว่า เรือนแห่งคำสัญญา เพราะในที่แห่งนั้นคำสัญญาระหว่างเพื่อนสองคน ยังคงก้องอยู่ในสายลม ไม่มีวันถูกลืมอีกต่อไป และสมุดเล่มเก่ายังคงเปิดอยู่ทุกคืนที่ลมพัดผ่าน ราวกับมันกำลังเขียนเรื่องราวบทใหม่ ของตำนานที่ถูกลืม ที่จะไม่มีวันสิ้นสุด